Apple กำลังจะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลให้ Google เพื่อปรับปรุง Siri รายงานใหม่ๆ กล่าวว่า Apple กำลังจะเสนอสัญญากับ Google ในการจ่ายเงินสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเพื่อใช้โมเดลปัญญาประดิษฐ์ Gemini ของ Google ในการพัฒนา Siri ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ทำไม Apple ถึงต้องหยิบ Google มาใช้ การร่วมมือนี้ถูกมองเป็นการเติมเต็มความสามารถของ Siri ในขณะที่ Apple กำลังพัฒนา AI ของตัวเอง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ยาวนานและซับซ้อน ด้วยการร่วมมือกับ Google พวกเขาจะสามารถเร่งความสามารถของ Siri ให้สามารถทำงานรอบด้านได้อาทิการสรุปข้อมูลการวางแผนและการสั่งการที่ซับซ้อน Apple ไม่ได้เลือก Google โดยไม่คิดก่อนหน้านี้ Apple ได้ทดสอบโมเดลจากบริษัทอื่นๆ เช่น OpenAI และ Anthropic ก่อน จะตัดสินใจว่า Google จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพัฒนา Siri อย่างไรก็ตามข้อตกลงนี้ไม่รวมการใช้บริการค้นหาของ Google ในระบบปฏิบัติการของ Apple แต่มีความหมายที่สำคัญในการแสดงให้เห็นว่า Big Tech สามารถร่วมมือกับคู่แข่งเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แต่ทำไมถึงต้องเป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ คำถามนี้อาจจะเป็นประเด็นที่สร้างความคิดเห็นต่างๆ แต่การลงทุนจำนวนมหาศาลนี้สามารถช่วยให้ Apple เร่งความสามารถของ Siri ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการแข่งขันในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี คุณคิดว่าการร่วมมือระหว่าง Apple และ Google จะนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างไร การร่วมมือนี้อาจจะเป็นกระบวนการที่น่าสนใจสำหรับการพัฒนา AI ในอนาคต และอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการร่วมมือระหว่างบริษัท ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่มักจะมีการแข่งขันและความร่วมมืออยู่ด้วยกันอย่างไรก็ตามการร่วมมือนี้อาจจะเป็นประเด็นที่สร้างความคิดเห็นต่างๆอีกด้วย พร้อมกับคำถามเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและการร่วมมือ ระหว่างบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Apple และ Google แหล่งข้อมูล TechCrunch